กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก มีดาวพระอังคารนะครับ เป็นดาวจุลตนุหรือดาววาสนานะครับ ช่วงนี้ดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะหน้าที่การงานนะครับ ช่วงต้นเดือนครับวันที่1ถึง17 ถือว่า ดวงดีเรื่องของหน้าที่การงานนะครับท่านใดที่ทำมาค้าขายนะครับเป็นเจ้าของกิจการร้านค้า ถือว่าวาสนาดีเด่นอย่างแน่นอนนะครับ มีงานเข้ามาอาจจะเหนื่อยอาจจะหนักหน่อย แต่คุณมี ยอดขายนะครับ มีรายได้เข้ามาครับ ได้หยิบจับเงินก้อนช่วงนี้ครับ ท่านใดที่ทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้อาจจะเหนื่อยยากนิดนึงนะครับ เรื่องของหน้าที่การงานครับ งานอาจจะล้นมือหรือว่าอาจจะโหลดงานนิดนึงนะครับ แต่เป็นกำลังใจให้นะครับ คุณผ่านไปได้ดวงคุณเข้มแข็งนะครับ คุณจะเก่งขึ้น คุณจะแกร่งขึ้นนะครับ ความก้าวหน้าก็เป็นของคุณครับ แต่ทำไม่ต้องกังวลนะครับ มีดาวพระเกตุนะครับ ดาวบุญใหญ่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัย มาสถิตอยู่ที่เรือนสุภาครับ คุณจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือพิเศษนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าหัวหน้าเจ้านายดีนะครับ ผลงานก็โดดเด่นนะครับ ต่อมา 18 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระอังคารเจ้าเรือนวาสนาคุณย้ายราศีแล้วนะครับ ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะครับ เรือนของโชคลาภลาภผลความสุขสมหวังนะครับ วาสนาจะกลับมาดีเป็นยิ่งแล้วนะครับ นับจาก 18 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ จะมีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภลาภผลนะครับ ถ้าการใช้ชีวิตในครอบครัวสังคมโดยรวมก็ถือว่าจะมีความสุขดีครับ มีคนคอยสนับสนุน มีคนคอยช่วยเหลือทำอะไรก็มีโอกาสราบรื่นแล้วก็สำเร็จได้สูงนะครับ เจริญอริด้วยนะครับ ดาวพระอังคารก็มองว่าถ้าเป็นเรื่องของการแข่งขันคุณจะมีโชคดวงโดดเด่นนะครับ ด้านการแข่งขันครับ หรือว่างานยากคุณทำได้มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับวาสนากลับมาฟื้นแล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ มีดาวพระอาทิตย์นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานกัมมะของคุณนะครับ ในช่วงเดือนนี้มีการโยกย้ายราศีอยู่1ครั้งครับช่วงต้นเดือนนะครับวันที่1ถึง17เจริญการงานของคุณตำแหน่งเข้มแข็งที่สุดแล้วนะครับที่เรียกว่าดวงมหาจักรนะครับสถิตอยู่ที่เรือนสุภาพด้วยนะครับมีโอกาสสัมพันธ์ที่ดีกับการพัฒนาตนเองครับคุณจะมีความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดด้วยนะครับมีโอกาสได้สัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับจาก ผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเจ้านายครับ จะหยิบยื่นโอกาสหรือว่า ให้ความดีความชอบของคุณมากเป็นพิเศษด้วยนะครับการงานทุ่มเทเต็มที่นะครับส่วนท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าจะได้รับการ ช่วยเหลือหรือว่าการสนับสนุนจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้ารายใหญ่ มีโอกาสได้พิเศษนะครับหรือว่าคำสั่งซื้อมากๆนะครับให้คุณมี โอกาสได้ทำงานอาจจะหนักแต่ได้เงินเป็นก้อนนะครับ ลาภผลโดยรวมครับดาวพระพุธผลตอบแทนจากการทำงานนะครับสัปในตลอดเดือนนี้เลยนะครับยังคงสถิตเข้มแข็งนะครับอยู่ที่เรือนการงานด้วยนะครับตำแหน่งเป็นอุจจวิราชนะครับ ราชาโชคแล้วก็มหาจักรตำแหน่งดาวพระพุธนี้เข้มแข็งที่สุดในรอบปีแล้วนะครับ คำว่าลาภผลจากการทำงานนั้นนะครับท่านใดที่ทำงานบริษัทองค์กร ก็มัก ได้รับโอกาสดีๆรวมถึงถ้าเป็นช่วงของการพิจารณาความดีความชอบนะครับคุณมีโอกาสได้รับสูงครับเรื่องของการขึ้นเงินเดือนพิเศษหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นด้วยนะครับถือว่าโดดเด่นนะครับเรื่องของหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกครับ แล้วก็ดาวพระพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนปุตตะนะครับเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่นะครับช่วงนี้ก็เป็นราชาโชคด้วยครับสถิตอยู่ที่เรือนอริก็จริงนะครับ คืองานใหม่ธุรกิจใหม่คุณก็ทำได้เลยนะครับมีโอกาสทำแล้วช่วงต้นอาจจะมีอุปสรรคทดสอบอาจจะมีติดขัดมีล่าช้าอยู่บ้างแต่คุณพาทำแล้วคุณจะผ่านไปได้แล้ว ต่อไปมีโอกาสสำเร็จในระยะยาวครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์นะครับเจ้าเรือนสุภาพนะครับเรื่องของการสัมพันธ์ที่ดีกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถือว่าดีอยู่แล้วนะครับแต่มีช่วงบางวันนะครับที่ดาวพระจันทร์อ่อนกำลังนะครับ ช่วงวันที่ 21 ถึง 23 ครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์อยู่ที่เรือนวินาศนะครับถ้ามองเรื่องของการทำงานนะครับหรือว่าการติดต่อประสานงานกับ ทางไกลกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยพยายาม เตรียมการให้ดีครับมีโอกาสจะผิดพลาดหรือว่า อาจจะเข้าใจไม่ตรงกันได้หรือว่าอาจจะผิดพลาดเรื่องของเอกสารสัญญาได้นะครับต้องเตรียมการแล้วก็ตรวจสอบให้รอบคอบครับ อีกช่วงหนึ่งครับช่วงวันที่ 24 ถึง 25 ครับช่วงนี้อ่อนกำลังกุมลัคนาคุณด้วยนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิก พยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับมีอะไรก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับงานก็จะผ่านไปได้ ท่านใดทำมาค้าขายก็ดูแลให้ดีนะครับเรื่องของกิจการเรื่องของผลประกอบการนะครับหรือว่าอาจจะผิดพลาดเรื่องของจำนวนเงินได้นะครับก็ต้อง ดูแลเรื่องของบัญชีแล้วก็การเงินให้ดีนะครับก็ผ่านช่วงนี้ไปได้ก็ถือว่าปกติดีนะครับภาพรวมเรื่องของหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกถือว่าดีครับมีความก้าวหน้าแล้วก็มีเกณฑ์เรื่องของการพัฒนาตนเอง รายได้พิเศษหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งของคุณนะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงทางด้านการงานครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย15 บาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระสบดีครับเจ้าเรือนการเงินนะครับช่วงนี้เข้มแข็งอยู่แล้วนะครับสถิตเป็นราชาโชคอยู่ที่เรือนอรินะครับการทำมาหารายได้ อาจจะเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างนะครับแต่เงินเข้ามาอย่างแน่นอนครับมีรายได้ที่มากขึ้น ใครทำมาอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจการค้าขายเนี่ยยอดขายยังคงต่อเนื่องครับรายได้เข้ามาอย่างดีอยู่แล้วนะครับก็ต้องดูแลเรื่องของบัญชีรับจ่ายให้ดีแค่นั้นนะครับเพราะอยู่ที่เรือนอริบางครั้งอาจจะไม่ชอบใจนะครับเรื่องของต้นทุนสินค้าและบริการหรือว่า พลังงานนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับก็วางแผนให้ดีครับโดยรวมถือว่าดีนะครับ แต่ทั้งนี้ครับช่วงวันที่ 13 ถึง 28 สิงหาคมครับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจร มนนะครับก็คือว่า โคจรอยู่กับที่นะครับคือไม่ไปหน้าไม่ถอยหลังถ้ามองเรื่องของการหารายได้หรือว่าตัวเลขบางครั้ง รายได้อาจจะไม่เพิ่มขึ้นแล้วหรือว่าคงที่นะครับถ้าเป็นนักเทรดช่วงนี้ก็ต้องดูแลให้ดีนะครับบางครั้ง อาจจะ ไซด์เวย์หรือว่าไม่ไปหน้าไม่ถอยหลังนะครับถือว่ารายได้เนี่ยหรือว่าทรงตัวนะครับก็ควบคุมรายจ่ายส่วนหนึ่งไว้นะครับ ดาวพระศุกร์ครับดาวเรื่องของกระแสเงินสดสภาพคล่องนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับวันที่1ถึง26ก็ยังอยู่ที่เรื่องการงานนะครับก็ถือว่าปกติดีนะครับยังมีรายจ่ายในชีวิตประจำวันที่ปกติดีบางท่านก็มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับเกี่ยวกับการ ทำงานนะครับการเดินทางหรือว่าภาษีสังคมในที่ทำงานครับก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีนะครับโดยปกติแล้วการเงินการหารายได้ของคุณก็ถือว่ายังคงดีนะครับยังคงทรงตัวครับท่านใดทำงานบริษัทองค์กร ถ้ามีโอกาสได้รับงานพิเศษหรือว่างานท้าทายงานเชิงรุกแล้วลองหยิบจับมาทำดูครับจะเพิ่มรายได้ให้กับคุณนะครับรายได้พิเศษเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ใครทำมาค้าขายโดยรวมก็ถือว่ามุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานให้เต็มที่ครับการเงินก็ถือว่าโดยรวมถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ และนับจาก 27 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ย้ายราศีแล้วนะครับยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนสุภาพของคุณนะครับตำแหน่งเป็นราชาโชคชาวลัคนาราศีพิจิกนับจาก 27 สิงหาคมเป็นต้นไปการเงินสภาพคล่องกระแสเงินสดของคุณจะกลับมาฟื้นแล้วครับกลับมาดีขึ้นเป็นยิ่งนะครับ วางแผนให้ดีอยู่แล้วคุณมีโอกาสมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้วันหน้าก็เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเป็นบ้านเป็นที่ดินหรือว่ารถยนต์ได้ด้วยนะครับการเงินกลับมาฟื้นดีขึ้นครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับควรไปกราบสักการะขอพรจาก พระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย8 บาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักครับในเดือนนี้ มีการโยกย้ายราศีนะครับโดยช่วงต้นเดือนครับจนถึงช่วงกลางเดือนเลยนะครับวันที่1ถึง26 สิงหาคมครับ ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะนะครับช่วงนี้ใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว ถือว่าความรักปกติดีนะครับเป็นความรักที่เข้าใจกัน สนับสนุนช่วยเหลือนะครับเรื่องของหน้าที่การงานให้กันและกันด้วยนะครับ ท่านใดที่ประกอบอาชีพธุรกิจร้านค้านะครับกับคู่ครองกับคนรักช่วงนี้ถือว่าดวงสมพงษ์กันนะครับส่งเสริมให้กิจการร้านค้าดำเนินได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการค้าขายและได้กำไรที่ดีนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกท่านที่โสดครับดูที่ดาวพระศุกร์เช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้อยู่ที่เรื่องการงานครับก็มีโอกาสพบเจอพบรักจากการทำงานนะครับในที่ทำงานหรือว่ามีคนในอาชีพแนะนำให้รู้จักกันนะครับโดยรวมก็คุยเปิดใจกันได้นะครับคุยกันได้มีเกณฑ์ที่เข้ามาแล้วส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานให้กันและกันนะครับ ต่อมาครับช่วงวันที่ 27 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์นะครับย้ายราศียกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนสุภานะครับครองตำแหน่งราชาโชคครับความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกถือว่าดีมากนะครับท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้วยิ่งใส่ใจกันมากขึ้นยิ่งส่งเสริมช่วยเหลือหน้าที่การงานแล้วยัง มีโอกาสสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวเครือญาติด้วยนะครับเป็นความรักที่ดีเป็นยิ่งนะครับ ส่วนท่านที่โสดครับนับจาก 27 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ความรักเสน่ห์ของคุณจะมีมากนะครับมีโอกาสพบรักทางไกลหรือว่าพบรักจากการเดินทางไกลหรือว่าการติดต่อประสานงานกันครับมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์มีอายุมากกว่าคุณด้วยนะครับรวมถึงมีเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ถือว่าคุยกันได้ดีนะครับมีเกณฑ์ส่งเสริมเรื่องของการพัฒนาตนเองด้วยนะครับ ยังไงซะก็ต้องปรึกษาญาติผู้ใหญ่ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าสถิตอยู่ที่เรือนสุภะเป็นสัมพันธ์กับเรื่องของพี่น้องแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายเราด้วยครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงทางด้านความรักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย6 บาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ มีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวจุลลาภะเรื่องของโชคลาภลาภผลแล้วก็โชคลาภที่ได้รับจากผู้อื่นนะครับ ซึ่งในตลอดเดือนสิงหาคมนี้ครับดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะนะครับตำแหน่งเข้มแข็งที่สุดแล้วนะครับเรียกว่าราชาโชคอุจจาวิราชแล้วก็มหาจักรครับ ช่วงนี้ เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกคือเลขเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณครับเลขเกี่ยวกับการประกอบอาชีพของคุณ หรือเลข1ครับ โดยในเดือนสิงหาคมครับ ดาวที่ให้คุณท่านโชควาสนานะครับ ช่วงวันที่ 1 สิงหาคมครับ ดาวเด่น ดาวมฤตยูหรือเลข 0 แล้วก็ดาวพระเกตุหรือเลข 9 ครับ ดาวรองดาวพระจันทร์หรือเลข 2 ครับ ต่อมาช่วงวันที่ 16 สิงหาคมครับ ดาวเด่นนะครับ ดาวพระเสาร์ครับหรือเลข 7 ดาวรองดาวมฤตยูหรือเลข 0 แล้วก็ดาวพระเกตุหรือเลข 9 ครับ โดยในเดือนสิงหาคมครับ หากชาวลัคนาราศีพิจิก ต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 6 บาท เลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ